หลายคนอยากเปิดร้านค้าออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี อยากเปิดร้านแต่ไม่มีคอม อยากเปิดร้านตลอด 24 ชั่วโมงทำไง ไม่อยากปวดหัวเรื่องสต็อก อยากทำให้ครบจบในแอปเดียว มีไหมวิธีเปิด Line myshop ด้วยมือถือ ให้เพื่อนๆ เปิดร้านค้าออนไลน์ง่ายๆ ด้วยมือถือเครื่องเดียว
วิธีเปิดร้านค้าออนไลน์ Line myshop ด้วยมือถือไปกันเลยค่ะ ไปที่ Chrome search คำว่า myshop
MYSHOP.
ค่ะ แล้วเห็นไหมคะแอป myshop สีเขียวๆ ติดตั้งค่ะ ติดตั้ง myshop นะคะ เข้าสู่ระบบด้วย Line แอประบบจะถามว่าเราจะอนุญาตหรือเปล่า เราก็เลือกอนุญาต ถ้าไม่อนุญาตมันจะไม่ให้ไปต่อ คนที่จะเปิด myshop ได้จะต้องมี Line Official Account ก็คือ lineoa นั่นเอง ถ้ายังไม่มีให้ไปสร้าง Line Official Account ก่อน ก็ให้เลือก Line Official Account ที่เราจะให้ผูกกับ myshop อย่างครูแวนด้ามี Line Official Account แล้วครูแวนด้าก็คลิกไปที่บัญชีเลย คือ myshop กับ lineoa เนี่ยมันจะใช้ชื่อเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องผูกกัน มาแล้วค่ะ Welcome to my shop เราจะเริ่มเปิดร้านค้าออนไลน์แล้ว ต่อไปเลยค่ะ สร้างหน้าร้านออนไลน์พร้อมขาย 24 ชั่วโมง หมายถึงเหมือน 7-11 นะคะ ออกออเดอร์ผ่านแชทจากไลน์ได้ทันที เวลาออกออเดอร์ เวลาลูกค้าสั่งซื้อมาทางไลน์ทักมาทางไลน์เราสามารถส่งออเดอร์ให้ลูกค้าได้ทันที ไม่ต้องข้ามไป Shopee ข้ามไป Lazada หรือไปที่ Facebook ให้เสียเวลา สามารถทำทุกอย่างจบครบในแอปเดียว แจ้งเตือนออเดอร์ได้ทุกที่ เวลาลูกค้าทักมา ลูกค้าสนใจสั่งซื้อสินค้า จะแจ้งเตือนผ่านแชทได้เลย มันง่ายแล้วก็เร็ว จัดการสต็อกสินค้า หรือสามารถตรวจสอบคำสั่งซื้อย้อนหลัง สต็อกจะเป็นแบบเรียลไทม์โดยที่ Line จะโชว์ให้เห็นเลยว่าเรามีสต็อกกี่ชิ้น ขายไปแล้วกี่ชิ้น เหลือกี่ชิ้น มันง่ายมาก จากแต่ก่อนที่เราจะต้องมีนักบัญชี คุมสต็อกให้เรา มีฝ่ายสต็อกต้องตรวจนับสต็อกสิ้นปี แต่ที่ Line ทุกอย่างมันเป็นเรียลไทม์โปรโมทร้าน เราสามารถเอาลิงก์ร้านค้าใน Line Shop ของเราส่งให้เพื่อน ส่งให้ลูกค้า ส่งให้คนที่เรารู้จักหรือแชร์ไปที่ Facebook หรือ IG เริ่มใช้งานเลยมาแล้วค่ะ My Shop ของเราคลิกเข้าไปเลย นี่คือหน้าร้านของเราคลิกไปที่ My Shop ค่ะ นี่หน้าร้านของเราค่ะ ไปดูรายการสินค้านะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มเข้ามาได้ครูแวนด้าเพิ่มไปบางส่วนแล้ว เดี๋ยวจะมาสอนวิธีเพิ่มอีกทีนึง เราสามารถส่งลิงก์แล้วก็เซตค่าต่างๆ เดี๋ยวเจอกันที่ EP 2 นะคะ